ใครมีสิวอักเสบต้องฟังคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ หมอแก้วแพทย์แผนไทยนะคะ วันนี้จะมาสอนทำยาแต้มหัวสิวนะคะ วิธีทำนี่ส่วนประกอบหลักเลยอย่างเดียวของเราก็คือน้ำผึ้งแท้นะคะ ขอย้ำว่าเราจะใช้น้ำผึ้งของแท้ 100% เท่านั้น น้ำผึ้งเนี่ยจะมีสารในการต้านเชื้อจุลินทรีย์ได้นะคะ แล้วมันจะช่วยลดการอักเสบเวลาที่เกิดสิวได้ เราจะใช้น้ำผึ้งเนี่ยแต้มตรงบริเวณที่เป็นสิวอักเสบ ทิ้งไว้ประมาณ 15-20 นาทีต่อวันนะคะ อาจจะแต้มเช้าเย็นก็ได้ ถ้ามีอาการอักเสบค่อนข้างเยอะ ติดต่อกันเป็นระยะเวลา 7 วันนะคะ แล้วสิวอักเสบของคุณก็จะยุบตัวลงค่ะ แถมนิดนึงนะคะ ถ้าสิวเกิดจากระบบฮอร์โมนที่มีการเปลี่ยนแปลง อย่างเช่นในช่วงวัยรุ่นอย่างเงี้ย สิวอักเสบตัวนั้นหายไปมันก็จะขึ้นมาอีกนะคะ เพราะเป็นไปตามระบบฮอร์โมนเนาะ